สวัสดีครับพบกับโหยกระแสกันต่อนะครับเรายังคงอยู่ในคดีดังเพื่อสืบหาความจริงกันต่อไปครับวันนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องกฎหมายกับคุณผู้ชมกันก่อนนะครับว่าถ้าเราจะเอาผิดผู้ต้องหาเราจะใช้กฎหมายข้อไหนถึงจะเอาผิดเขาได้วันนี้ผมอยู่กับทนายเอกเชิดพงศ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับทนายเอกครับถ้าเราจะเอาผิดผู้ต้องหาเนี่ยนะครับเราจะใช้กฎหมายอะไรกับเขาได้บ้างครับ
ครับคือตามประมวลกฎหมายปวิอาญาสาขารัชดาภิเษกและสาขารัตนาธิเบศรนะครับเขียนเอาไว้ว่าเออ
เดี๋ยวนะครับ ปวิอาญาเนี่ยมันมีสาขาด้วยเหรอครับ
เอ้าแล้วทำไมมันจะมีไม่ได้ล่ะครับขนาดปอกุ้งเผาก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปเขาก็ยังมีสาขาเต็มไปหมดทำไมปวิอาญาจะมีสาขาบ้างไม่ได้ล่ะครับ
เอออ๋อโอเคครับ
ซึ่งตามมาตรา เจ็ดสิบหก วรรคสองเว้นหนึ่งห่างกันนิดหน่อยเนี่ยนะครับเออ
เออเดี๋ยวนะครับนี่มันมาตราอะไรของคุณครับเนี่ยปกติมันจะมีแต่วรรคไม่ใช่เหรอครับนี่มีเว้นด้วยเหรอฮะแถมยังมีห่างนิดนึงด้วย
เอ่อมิได้ครับมาตรานี้เป็นกฎหมายพิเศษที่ทางกฤษฎีการ่างขึ้นมาเพื่อคดีนี้โดยเฉพาะนะครับ
อ๋อครับครับแล้วแล้วยังไงต่อครับ
คือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าแล้วถ้าดูจากการสืบหาหลักฐานก็ซึ่งหน้าจะไม่ผิดด้วยนะครับโดยถ้าหากว่าเจ้าทุกข์เนี่ยยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเจ้าทุกข์สามารถยื่นอุทธรณ์ในชั้นสามได้
เดี๋ยวนะครับ ยื่นอุทธรณ์ในชั้นสาม ปกติมันมีแต่ยื่นอุทธรณ์ในชั้นศาลไม่ใช่เหรอครับ
ไม่จำเป็นหรอกครับเพราะว่ากฎหมายฉบับใหม่เนี่ยให้ไปยื่นที่ชั้นสามเท่านั้นเพราะว่าเป็นเลขที่สวยที่สุดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งท่านสามารถจะขึ้นบันไดไปก็ได้ขึ้นลิฟต์ไปก็ได้อยู่ที่ท่านสะดวกเพราะว่ามันไม่ได้สูงอะไรมากแล้วการยื่นอุทธรณ์เนี่ยนะครับสามารถทำได้เลยส่วนจะมีทอนเท่าไหร่เนี่ยอันนี้อยู่ที่คุยกันแต่ว่าฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยสามารถขอประนีประนอมกันได้โดยที่ผู้ต้องหาอาจจะชดใช้ด้วยน้ำพริกแม่ประนอมเพื่อขอความประนีประนอมจากผู้ฟ้องร้องคดีได้ด้วยส่วนจะให้กันกี่กระปุกเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ตกลงกันครับ
เออเออเอางี้นะผมขอถามคุณจริงๆเลยนะอย่าหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคุณได้ตั๋วทนายมานานหรือยังเนี่ย
เออผมก็เพิ่งจองตั๋วมาเมื่อคืนนี้เองครับวันนี้ก็ได้แล้วครับคือทุกวันนี้มันจองง่ายมากเป็นตั๋วทนายโปรโมชั่นด้วย
เออนี่มันตั๋วทนายนะมันไม่ใช่ตั๋วเครื่องบิน low cost หรือว่าตั๋วรถทัวร์ที่มันจะมาจองกันได้ง่ายขนาดนี้นี่สรุปผมจะไม่ได้สาระอะไรจากคุณอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ ไปเถอะไปไป ออกไปอย่าให้ผมมีอารมณ์ ออกไปพร้อมกับตั๋วทนายของคุณที่เพิ่งจองมาเมื่อคืนเนี่ยไป เสียเวลาจริงๆเลย ไม่ได้อะไรอีกแล้ว